สีแรกคือสีของบาร์คริส อันนี้ก็สีของน้องเอ อันนี้ภูทัชชัย อันนี้สีของอลันสีจีนวุกอันนี้ของคุณพรอันนี้ครับป้า สีนี้ของน้องฮาร์ทพูดพร้อมกัน พิมพ์วะสุมีการพูดชื่อเขาว่า สีพี่ไทย อันนี้ของน้องจัง ของน้องเน็กชอบบัตรต้องมารีวิวลิปอะทุกสีของฉันเลยดูมีความหมายขึ้นมาทันที4U2xBUS ครั้งแรกแบบไม่ว่าหรืออวยดีวะ เขินนะไม่กล้าพูดคำว่าบัสแล้วทุกคนรู้ไหมว่าสีแรกคือสีของใคร มาคริสจริงๆสาม เขินนะเป็นสีแรกก็ทำใจไม่ได้แล้วว่าสีมาคริสนี่คือ4U2 Melted Yes X กับบัสนะครับจำให้ดีนะ สีแรกคือสีของมาคริสสีแบบ มาคริสสีมาคริสสีมาโอ้โหสวยมาก สีนี้โคตรสวย ไม่อวยนี่หว่าไม่อวยไม่อวยไม่อวย สวยมากอะลิปต้องหมุนขึ้นนะครับทุกคนแต่ทำให้หมดแค่ทีเดียวอย่างนี้พอจะให้ได้แค่สีสวยมากโอ้โหเนี่ยรู้เลยเดี๋ยวว่ามันจะหวานน่ารักอะไม่อวยเฮ้ยกลิ่นหอมมากเลยอะจะหอมแบบสดชื่นสดชื่นนะคะทุกคน เล็บจิก <laughs> สีบาร์กิสเลยนะ สาวนิ้วนางพี่ไปทีพี่ไม่อยากได้นิ้วนางนี้แล้ว 401 นะครับ สีเบฟ คือจะดูเป็นสีพีชสดใสที่ดูตัวเล็กๆผิวขาวๆยิ้มแล้วดูน่ารักชอบใส่เสื้อขอบบางทีก็เต้นเก่งดูดุกดิกดุกดิก กี่โมงแล้วเนี่ย5:21แล้วเหรอ แล้วเครื่องนี้ล่ะ อ๋อเครื่องนี้ก็5:21เหมือนกัน ไม่ได้อวยมาที่ตรงนี้นะ ไม่เอาอย่าพูดชื่อเขาดิมอคอแล้วกัน 402 นะครับ TGIF คือสีเบฟว่ะคือสวยมากแล้วคือมาดูมีความน่ารักขี้แหละอันนี้สีเบอร์2นี่หว่าขอโทษครับขอโทษอันนี้ก็สีชมพูเลยก็ต่ายที่ถูกต้องแล้วมาไวแต่สีที่2เลย แต่ถ้าทุกคนอยากได้ความน่ารัก มีความแบบแบ๊วๆใสๆยิ้มไม่ดูน่ารักหรืออยากเต้นเก่งดุกดิกดุกดิก401 ครับแล้วกลับมาได้ทุกเมื่ออยู่แล้ว 401 สีเบฟ 403 นะครับ สีดีเดย์อันนี้ก็สีน้องเอ จะเป็นชมพู candy candy นิดนึงก็จะมีความแบบยิ้มดูน่ารัก แต่ดูซื่อๆดูพูดไม่ค่อยเก่งนะ แต่อยากให้ยิ้มแล้วกันแต่ยิ้มปุ๊บจะดูเจออะไรทันที อันนี้พูดถึงลิฟต์อยู่ปะเนี่ยขอโทษครับอ๋อลูกค้าขอโทษด้วยนะครับตะกี้ผมไม่ตั้งใจผมเหมือนมีอะไรเข้าสิงไม่รู้ผมอะไรหมุนนิ่งๆ แต่พอเต้นปุ๊บทุกคนน่ารักเท่ด้วยอะ พูดถึงลิฟต์พูดถึงลิฟต์เขาเต้นได้นะครับเนี่ยดู เห็นไหมโอ้โหสุดๆอยากรีวิวทั้งวันเลยอะขอเริ่มวันหนึ่งใหม่ได้ปะ404 นะครับ สียูอันนี้ฟูทัชชัยมาคิดภูมิใจคือสีก็จะมีความแบบขาวแล้วก็ชมพูขอโทษครับแทงกลับมาก่อนจะมีความชมพูอมม่วงๆนะครับทาจะดูหน้า bright หน้าใสมีความซนๆหน่อยๆไม่ไหวแล้วอะ405 ฟลินนะครับอันนี้สีของอลันอยากรู้กันคนเลือกสีทำไมสีนี้สวยจังวะ น้องเขาเลือกเองเหรอจะมีความม่วงตุ่นอมชมพูพอทาสีแล้วจะมีความเหมือนแบบตาสละเอียดนิด ขอโทษ ขอเริ่มมาหนึ่งใหม่เลยได้ป่ะอย่าแก้ตัว คือเป็นพี่คนโตที่น่าดูเด็กสุดๆแต่ เฮ้ย จะรีวิวลิป 406 นะครับ สี Love เฮ้ย 4U2 รอบนี้เขาเป็นไรอะทำไมเขาดูออกจริงจัง อันนี้คือแบบไม่โอจริงๆนะ 01 006มาเนี่ยทำไมมันถึงสวยทุกสีเลยวะดูดิสีเบอร์6อันนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของนะครับหรือเราไปเรียนสีเบอร์01ใหม่ดิ ก็อยากสนใจสี beige มันน่ารักเนาะ407 47นะครับสีจีนวุกเป็นก้อนสีนี้คือแบบอันนี้ไม่ได้อวยหรือไม่ได้เอามาเกี่ยวโยงกันเลยนะ สีดูเกาหลีมากหรือเกี่ยวโยงวะมันคือเด็ก เด็กดื้ออะอันนี้ก็สีแดงเบอร์รี่นะครับป้ายความเกาหลีจริงๆนะจีนวุกเป็นคนที่พูดแล้วน่ารักมากเขาโคตรมีเสน่ห์เลยจริงๆปะความซื่อความใสขอโทษครับเขาไม่ให้พูดเยอะ สีต่อไปเอาไงเขาน่ารักมากนั่นแหละโอเคจ้าสีต่อไปแล้วจ้า407นะครับสี Candy อันนี้ของคุณพรอยู่กันเดอร์เฟอร์ซาดาตาลัมเฟอร์เป็นม่วงพลัมอมแดงนะครับเฮ้ยแต่ดี4U2เขาไม่เล่นจริงๆทำไมสวยทุกสีเลยดูในกระเป๋านี่อันนี้ก็สีที่ชอบนะสีนี้เรียกได้ว่าอย่าสบตาเขาละกันถ้าผมสบตาปุ๊บจะโดนตกปั๊บทันที หมายถึงว่าลิฟต์ตกเห็นไหมล่ะตกแล้วขอเริ่มสีเบอร์หนึ่งใหม่ได้ป้าเหมือนรีวิวไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอ่ะเกรงใจลูกค้า409นะครับสี MLBB สีชมพูอมม่วงเฮ้ยมันสวยทุกสีเลยว่ะอันนี้ไม่ได้ว่ากันงี้นะแกคือคนที่ชอบบัตรต้องมารีวิวลิปอ่ะกูจะเป็น beauty blogger ที่ชอบวงบัตทุกสีของฉันเลยดูมีความหมายขึ้นมาทันทีสี10สี Summer นี่ครับป้า น้องก็สีชมพูปังเย็นนะครับสมชื่อไอ้ดื้อคนนั้นเลยขอโทษเรียกว่าไอ้นะครับอย่าโกรธกันนะหมายถึงว่าน้องดื้ออะครับสีนี้จะเป็นลูกคุณหนูที่ดูแบบดื้อๆนิดนึงอย่าให้สีนี้ยิ้มเด็ดขาดถ้าแต่ไม่อยากเดี๋ยวเขาตกหมายถึงมันยิ้มได้ครับเนี่ยดูดิคนละยิ้มแต่ละอีได้เอ้ยแต่ละอี สี11นะครับ MVP สีนี้ของน้องฮาร์ดรู้สึกกับ MVP สมชื่อสีสวยมากเป็นสีแดงกุหลาบกุหลาบที่ไม่ได้ดูแก่หรือไม่ได้ดูเด็กเกินไปสีอะไรเท่ชิบหายอุ้ยสีอะไรเท่ชิบหาไม่เจอเลยอะสีเบอร์12นะครับสีฮักพูดพร้อมกันพิมพ์ว่าสู้เติร์ดเติร์ดเติร์ดคือสีถูกต้องมากแล้วสีคือโคตรชื่อรักว่าฮักฮักฮักก็คือรักฮักอะไรพี่บีดีกว่าเป็นสีที่ก็ต้องขายดีเป็นสีที่แบบทุกคนใช้ได้หมดเว้ยมันจะมีความแดงอมส้มเกรปฟรุตนะครับให้ปากดูสุขภาพดีไม่ได้ดูแดงเกินไปนี่ว่าเขาต้องใช้เองจริงๆแน่เลยอ่ะคือเป็นลิปที่แบบอย่าให้เต้นได้ปะคือถ้าเต้นแล้วคือเขาใส่สุดใส่เต็มทุกครั้งคือหน้าถังหูลู่แล้วผิวอะไรมันแบบ โอ้ยก็ใจมันร้อนไปหมดเลยอะคือเราไม่401ไหวไหมเอาใหม่ได้นะถ้าอยากเอาใหม่สีเบอร์13นะครับสี Sweetie สีแดงไวๆสีเนี้ยสโนไวท์ต้องรักสโนไวท์ต้องชอบแต่บอกสโนไวท์นิดนึงนะไม่ได้ขิงนะมีคนแค่7คนเหรอนี่มีบัตร12คน <laughs> ไม่ได้ขิงเลยจริงๆแล้วเขาเต้นเก่งมากแน่จริงคนแข่งเจ็ดมาเต้นแข่งกันดิมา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 สีเบอร์14นะครับสีรันไม่กล้าพูดชื่อเขาว่าสีพี่ไทยก็อย่าเรียกพี่นะคือแบบ <laughs> เขินว่าเป็นสีน้ำตาลเมเบิลนะครับสีนี้สวยมากเลยอะสีทำให้หน้าดูละมุนนะครับก็จะดูแบบดื้อๆซนๆเป็นเด็กเถียงน่ารักน่ารักคือเขาเหมือนกับวัยรุ่นที่แบบกวนๆเขาถึงภาพไม่ออกขออนุญาตนะคุณพี่อันนี้แต่ เห็นยัง 45 สีคริสนะครับ อันนี้ของน้องจัง เป็นน้ำตาลช็อกโกแลตนะครับ คือสีนี้โดนตกตอนที่เขาใส่ชุดนักเรียนเต้นนะก็ทำได้ไงวะบอกตรง คือถ้าน้องเป็นคนเลือกสีเองจริงต้องบอกเลยว่าเก่งมากๆเลยนะเพราะสีคือสวยจริงๆอะดูดิ 46 นะครับ สี Teenage อันนี้จะมีใครเป็นเจ้าของนะครับทุกคน แต่จะเป็นน้ำตาลที่ติดส้มตุ่นๆไม่รู้ที่4U2ทำจริงจังจังวะหรือว่ากูเพื่อเดี๋ยวการรีวิววะ สีเบอร์ 17 นะครับ Show Me ของน้องเน็กเป็นเสื้อคอรัสสดใสนะครับ คือจริงๆสีนี้คือตรงกับ character น้องเป๊ะเลยนะ และจะให้รู้ที่ดูหวานแต่ไม่ได้หวานเลี่ยนเว้ย คือมองได้ดูไม่เบื่อ คือต่อให้ทาลิปก็ดูไม่เบื่อ <laughs> เราเล่นเออเป็นเราพูดจริงพูดจริง สี 18 นะครับ สีแบมบี้ สีนี้สวยมากเลยอะสีนี้เหมือนสาวตอนที่ทาลิปมันตอนเช้า ดูแบบคุณเคที่ I want to eat a meal วัว UK โอ้ยลูกไม่น้อยหรอกและนี่คือสีที่รู้สึกว่าควรมีนะทุกคน โดยที่ไม่ได้ยินว่าใครเป็นเจ้าของนะ มีเบอร์ 11 12 07 14 0 จดเร็ว 08 06 18 05 02 แล้วก็ 01 ซึ่งสีจะเลือกต้องจะใช้วิธีการสุ่มเอาแล้วกันเนาะ ห้ามขี้โกงนะแตง 01 สีมาร์คคริสเหรอเนี่ย <laughs> ลองดูเอาแล้วกันนะ ก็ ไม่ได้ขี้อะไรสาพี่หลับตายี่สาก็เห็นน่ะ
It get hotter in the summer, yeah. Hotter in the summer. The winter don't stand no chance. It's hotter in the summer, yeah. Hotter in the summer. The winter don't stand no chance. Hotter in the summer, yeah. Hotter in the summer, yeah. Hotter in the summer.
เฮ้ยปะ สาแบบภาพมาเร็ว ของมาคีทาปะ และนี่ก็รู้ในวันนี้นะครับ สิ่งที่ชอบก็คือมันล็อกอยู่ที่ปากแบบนี้เว้ยทุกคน โดยที่มันจะลายแค่ตรงนี้ แต่ว่าอยู่ที่ปากปุ๊บมันจะเกาะแบบเหนียวแน่น แล้วหมุนแบบไม่ต้องมีเสียงรบกวน และสิ่งที่ชอบที่สุดเลยก็คือวงบัสเนี่ยไม่ทดลองสิ่งนี้กับสัตว์ด้วยนะ ลงคนแรกของโลกหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้คือภูมิใจอะแต่เข้าใจแล้วว่าการอุดหนุนเมย์เราเนี่ยมันมีความสุขขนาดไหนนะครับ บ๊ายบาย